สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ ซึ่งวันนี้ก็พาเพื่อนๆมากินชาบูกันนะคะ และเป็นชาบูที่เราก็หาใน GPS เจอ เพราะว่าวันนี้เราเดินทางไกลมาถึงเชียงใหม่นะคะ เราก็เลยอยากทานอะไร ก่อนเข้าที่พักนะคะ เราก็เลยอยากกินชาบูแบบเบาๆ เบาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็เลยมาเจอร้านนี้เลยค่ะ เป็นทางผ่านพอดีเลย เป็นชาบูเริ่มที่ 209 บาทนะคะ เพื่อนๆ เป็นชาบูหมูสไลด์นะคะ สามารถหยิบได้ในตู้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม มีผักเผือกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ชื่อร้านนี้เลยนะคะ ราชา หน้าหม้อนะคะ เพื่อนๆ อยู่แถวเชียงใหม่นะคะ ลอง มาทานกันดูนะคะ นี่ก็ โยนทุกอย่างลงหม้อไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อนะคะ เนื้อสไลด์ แล้วก็มี หมูเนื้อสัตว์ต่างๆสไลด์นะคะ มาให้สำหรับคนที่ชอบ ชาบูนะคะ ใครสายชาบูห้ามพลาดนะคะ ใครที่อยู่ละแวกนี้นะคะ ถ้าหากว่าหาไม่เจอเข้าไป ใน GPS เหมือนหนิงเลยก็ได้นะคะ แบบอารมณ์สุ่มๆมาทานนะคะ เป็นเหมือนคน ต่างจังหวัด มานะคะ ก็จะงงๆมึนๆหน่อย ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ราคาเบาๆและอร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดว่าหนิงพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปกินที่ไหนอีกนะคะ เมื่อกี้ควันขโมงโฉงเฉงมากเลยนะคะ ชอบตีขึ้นมากล้องก็ฟ้าๆขึ้นนิดนึงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ และต่อจากนี้ไปนะคะ ก็ไปทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แท็กกันมานะคะ ทักกันมา คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ว่าจะไปกินของอร่อยที่ไหนอีก ไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย